สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบามานำเสนอครับ เรื่องเฉาเฉาข่าวกลางคุก เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 สื่อมวลชนพร้อมใจกันรายงานว่า นางพงษ์สวัสดิ์ นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้ลงนามคำสั่งย้ายนายมานพชมชื่นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน โดยระบุในคำสั่งย้ายว่า มีความจำเป็นต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีสืบเนื่องจากการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและพบการกระทำผิด กรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารข่าวถึงสื่อมวลชนในวันรุ่งขึ้นยืนยันว่ามีการจู่โจมและตรวจค้นจริง โดยพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในการควบคุมและปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้ย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้บัญชาการเรือนจำไปปฏิบัติหน้าที่ยังกรมราชทัณฑ์แล้วเอกสารดังกล่าวยังระบุด้วยว่า กรมราชทัณฑ์ได้มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกรมเจ้าหน้าที่กองทัณฑวิทยาเจ้าหน้าที่กองบริหารทรัพยากรบุคคลกลุ่มงานวินัยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกประเด็นโดยละเอียด ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า มีผู้ต้องขังชาวจีนบางรายที่มีอิทธิพลเหนือผู้ต้องขังรายอื่นภายในเรือนจำ จนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ต้องขังชาวไทย จึงมีผู้แจ้งเบาะแสมายังกรมราชทัณฑ์ให้ทราบถึงพฤติการดังกล่าวเพื่อให้เห็นปฏิบัติการเฉาหึ่งข่าวโลกีกลางคุกครั้งนี้ เรามาไต่สวนทวนความไปด้วยกันครับ 1. สืบเนื่องจากวันที่ 16 พฤศจิกายนชุดจู่โจมได้เข้าตรวจค้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยการจู่โจมตรวจค้นเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องขังชาวจีนบางรายที่มีอิทธิพลเหนือผู้ต้องขังรายอื่นในเรือนจำจนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ต้องขังชาวไทย ในการตรวจค้นครั้งนั้นพบสิ่งอำนวยความสะดวกประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก ทั้งไมโครเวฟแอร์กาต้มน้ำรวมถึงยังพบของมีคมมีดไฟแช็กซึ่งเป็นของต้องห้ามในเรือนจำเพราะใช้เป็นอาวุธได้และไฟแช็กบ่งบอกได้ว่ามีการสูบบุหรี่ ชุดตรวจค้นทราบข้อมูลเบื้องต้นว่ามีการจ้างนักโทษชาวไทยที่พอสื่อสารภาษาจีนได้มาดูแลรับใช้และใน3แดนขังยังมีการแบ่งการปกครองกันเองโดยให้หัวหน้ากลุ่มพักอยู่ในแดนเดียวกันระดับรองหรือลูกน้องพักแยกคนละแดน ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ได้ตั้งกรรมการสอบผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่อีก14คนแล้ว 2. สำนักข่าวมติชนอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงกรมราชทัณฑ์ว่า ในการจู่โจมในเช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆยังพบว่า มีการจ้างนางแบบสาวชาวจีนบินตรงมาปรนเปรอถึงภายในคุก โดยใช้ห้องใต้บันไดซึ่งอยู่ระหว่างประตู 1 กับประตู 2 ของเรือนจำที่ทางเรือนจำทำไว้เป็นห้องรับรองแขกเป็นสถานที่ร่วมเพศซึ่งในการตรวจค้นได้พบนางแบบสาวผู้ต้องขังถุงยางอนามัยใช้แล้วและกระดาษทิชชู่ในห้องดังกล่าวด้วย นางแบบสาวคนนี้ค่าจ้างบินระดับ 7 หลักโดยเข้าไปในด้านในผ่านทางห้องผู้บัญชาการเรือนจำที่อยู่ชั้น 2 ก็ลงไปด้านล่างของเรือนจำโดยไม่ต้องผ่านประตู 1 ขณะที่ผู้ต้องขังออกมาจากแดน 3 ผ่านประตู 2 เพื่อมายังห้องใต้บันได 3. กรมราชทัณฑ์ออกเอกสารชี้แจงณวันที่ 20 พฤศจิกายนว่า จากการตรวจค้นพบมีสิ่งของต้องห้ามสิ่งของเกินความจำเป็นเช่นตู้เย็นไมโครเวฟแอร์เคลื่อนที่และอีกหลายรายการรวมถึงพบว่าผู้ต้องขังบางรายมีการครอบครองสิ่งของแบรนด์เนมและจากการตรวจค้นห้องเจ้าหน้าที่ยังพบกาแฟซองจำนวนมาก ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ใช้แทนการพนันของผู้ต้องขังชาวจีนบางรายในเรือนจำกรมราชทัณฑ์ได้ย้ายผู้ต้องขังชาวจีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปยังเรือนจำที่เหมาะสมเพื่อความมั่นคงปลอดภัยและจะเร่งรัดดำเนินการสอบสวนต่อไป 4. กระทั่งวันที่ 21 พฤศจิกายน นายยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์ นำกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นที่แดน 8 เรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งเป็นแดนที่มีผู้ต้องขังมากที่สุดกว่า 900 คน ซึ่งภายในมีโรงงานช่างไม้เป็นสถานที่ฝึกอาชีพ แต่กลับถูกปิดร้างและให้กลุ่มนักโทษจีนเทาไปพักรวมกัน นายยุทธนากล่าวถึงการตรวจค้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนว่าไม่พบถุงยางอนามัยแต่ยอมรับว่าพบกล่องและพบผู้หญิงกับผู้ต้องขังชาวจีนและของต้องห้ามเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ 5. ด้านพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่า ตนมารับตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2568 จากนั้นอีกประมาณ 1 เดือนตนก็ได้รับข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการโดยมิชอบในเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยเฉพาะกลุ่มผู้บริหารเรือนจำจึงรายงานให้รัฐมนตรียุติธรรมและปลัดกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบ ซึ่งกำชับมาว่าต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเพราะหลักฐานที่ได้มาเป็นเพียงข้อมูลการข่าว โดยการเก็บข้อมูลและสืบสวนใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ ทำให้ได้หลักฐานมามากพอสมควรจนชัดเจนว่า เจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารมีส่วนในการทำผิดระเบียบและกฎหมายของกรมราชทัณฑ์ กระทั่งวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชุดจู่โจมตรวจค้นวางแผนเข้าตรวจสอบภายในเรือนจำบูรณาการร่วมหน่วยงานที่เราไว้ใจได้ ซึ่งข้อมูลพบว่ามีหญิงชาวจีน2คนเข้ามาในเรือนจำแห่งนี้ ลักษณะเข้ามาขายบริการทางเพศ เมื่อเราเข้าไปในเรือนจำขณะนั้นหญิงชาวจีนดังกล่าวได้อยู่ในห้อง2ต่อ2กับผู้ต้องขังชาวจีน ส่วนหญิงชาวจีนอีก1คนรออยู่ด้านนอกพร้อมทำการเรียกหญิงชาวจีนมาสอบสวน เบื้องต้นทั้งคู่ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เข้ามาขายบริการทางเพศแต่ไม่น่าเป็นไปได้เนื่องจากผู้หญิงจีนกับผู้ต้องขังจีนที่มาพบก็ยังไม่เคยรู้จักกันเลย ระหว่างชุดจู่โจมเข้าตรวจค้นถึงห้องดังกล่าวพบว่า หญิงสาวได้มีการแต่งกายเรียบร้อยหมดแล้วในที่เกิดเหตุเนื่องจากมีการปิดล็อกประตู2ชั้นกว่าจะได้เข้าไปต้องใช้เวลา แต่ก็ได้พบร่องรอยคล้ายๆกับคราบอสุจิจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่งตรวจกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยังเจอมีการนำยาเส้นและสุราเข้ามา รวมถึงพบว่า หญิงชาวจีนพกถุงยางอนามัยและกางเกงในติดตัวมาด้วย จากนั้นได้ทำการตรวจค้นพื้นที่ภายในเรือนจำทั้งหมด เพราะจากการสืบสวนพบว่ามีการกระทำที่ผิดระเบียบและกฎหมาย เช่น มีการนำสิ่งของต้องห้ามและสิ่งของที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา โดยตอนนี้ได้มีการย้ายผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องออกจากเรือนจำเพื่อทำการสอบสวนอย่างละเอียด 6. แหล่งข่าวผู้เคยถูกควบคุมในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเปิดเผยว่า ลักษณะเรือนจำชั้นหนึ่งด้านหน้าสุดจะเป็นประตูหนึ่งเข้าไปเป็นโถงตรงไปสู่ประตู2และมีบันไดขึ้นไปยังชั้น2จึงคาดว่าห้องใต้บันไดในข่าวคือจุดดังกล่าวนี้ซึ่งชั้น2ที่อยู่ด้านบนจะเป็นห้องทำงานของผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ประชาชนภายนอกสามารถขึ้นไปได้จากด้านนอก ดังนั้นจากข่าวที่ระบุว่านางแบบสาวเข้าไปภายในเรือนจำผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำโดยไม่ผ่านประตูหนึ่งจึงมีโอกาสเป็นไปได้ อย่างไรก็ดีต้องมีการตรวจสอบพื้นที่ให้แน่ชัด เมื่อผ่านประตู2เข้าไปจะเป็นส่วนของภายในเรือนจำที่มีช่องทางกลางและแยกซ้ายขวาเป็นแดนต่างๆซึ่งแต่ละแดนก็จะมีประตู2ชั้นป้องกันอีก โดยแดนที่อยู่ใกล้ประตู2ที่สุดคือแดนแรกรับและอาคารพยาบาล สำหรับผู้ต้องขังมาใหม่และผู้ต้องขังป่วย รวมถึงกระบวนการธุรกรรมต่างๆของเรือนจำลึกเข้าไปเป็นแดนอื่นๆไล่ตามลำดับลึกที่สุดคือแดน8ห้องอาหารและโรงฝึกอาชีพ ในช่วงเวลาที่อยู่ในเรือนจำนั้นยังไม่ใช่ช่วงที่แก๊งสแกมเมอร์เหิมเกริมไม่มีผู้ต้องขังจีนเทาอยู่มากนัก แต่ว่าเรื่องของนักโทษ VIP มีอยู่แล้วเป็นปกติในเรือนจำซึ่งอาจเป็นนักโทษที่เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นคนดังในสังคมหรือเคยมียศตำแหน่งก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าผู้ต้องขังคนอื่นๆบางคนก็สามารถทำงานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ก็อาจถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเหลือระดับ VIP ได้นอนพักในห้องเจ้าหน้าที่ที่มีเครื่องปรับอากาศเครื่องใช้ไฟฟ้าสิทธิพิเศษอื่นๆเช่นสั่งอาหารพิเศษเข้ามาได้ฝากผู้คุมช่วยประสานงานกับทางครอบครัวทางทนายแต่ไม่ถึงขั้นอุกอาจขนาดพาใครเข้าไปหาได้ที่เห็นเห็นเขาก็อยู่ดีกินดีเพียงแต่ว่าถูกจำกัดเสรีภาพการเดินทางและการสื่อสารเท่านั้นแหล่งข่าวกล่าว วันที่ 22 พฤศจิกายน 68 เวลา 9 นาฬิกา พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยนางพงศวัสดิ์นีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์และคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้เดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ จากกรณีชุดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร พบผู้ต้องหากลุ่มทุนจีนสีเทาพร้อมนางแบบชาวจีน2รายและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา 8. พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวถึงไทม์ไลน์ในวันเกิดเหตุว่า ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 16 พฤศจิกายน มีกลุ่มที่เข้ามาเป็นญาติของผู้ต้องขังชาวจีนซึ่งตามปกติในวันอาทิตย์ไม่สามารถเยี่ยมญาติได้อยู่แล้ว จากนั้นก็มีผู้หญิงจีน2รายเชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่เข้ามาค้าบริการทางเพศแต่จากการสอบสวนให้การปฏิเสธในวันเกิดเหตุมีนายมานพชมชื่นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่ในวันนั้นด้วย ส่วนจะเป็นผู้หญิงกลุ่มเดิมที่เข้ามาในเรือนจำหรือไม่นั้น จะต้องมีการตรวจสอบต่อไปทั้งนี้จากการสอบสวนคาดว่ามีผู้หญิงมากกว่า2คนเข้ามาในเรือนจำสำหรับการติดสินบนเจ้าหน้าที่เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่ามี 20 คนตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ไปถึงระดับผู้บัญชาการเรือนจำ อย่างไรก็ตามผู้ต้องขังจีนกลุ่มนี้ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อไหร่นั้นคงเป็นระยะเวลาพอสมควรเพราะจริงๆแล้วมีผู้ต้องขังกลุ่มชาวจีนหลายคนก็ต้องขอเวลาในการตรวจสอบก่อนโดยมีความผิดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้หากพบว่าผู้ต้องขังชาวจีนมีความผิดจริงก็จะถูกลดชั้นนักโทษต่อไป อย่างไรก็ตามกรมราชทัณฑ์ประสานเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าเก็บหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุคาดว่าน่าจะเป็นประมาณวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน ซึ่งหลักฐานประเภทสารคัดหลั่งจะติดอยู่นานเพราะฉะนั้นแม้จะผ่านมากว่าสัปดาห์ก็น่าจะยังอยู่ไม่ได้หายไป สรุป เรื่องนี้เป็นเรื่องอัปยศเป็นเรื่องอุบาทสะท้อนความฟอนเฟะของระบบของเรือนจำที่ละหลวมเปิดช่องให้มีอภิสิทธิชนและการติดสินบนของเจ้าหน้าที่ ต้องดูว่ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกคน